ไป ดีใจดีใจดีใจเบิ่งเบิ่งเพิ่นดีใจเย่เย่เดี๋ยว โอ้ย
ดีใจแฮงวาสนา มีเงินตัวมีตัวมีเงินบ่
นี่เบิ่งแม่สิพาเฮ็ดนี่ผู้ผู้ผู้แนมผู้แนมผู้ สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่า ถามว่าเมืองวาสนาเนี่ยเด้อป้าลุงจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อวาสนาเด้อ จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน ทุทุทุยกมือพ่อยกมือ ทุจ้า จ้าสิลูกจ้าสิทุ ทุ จ้า เลยแพงเด้แพงมา ทุจ้า ลงมาไปลงมาอ่านกอไก่วัน กอไก่ ใช่กอไก่หรอ ขึ้นไปง่อยโต๊ะกอไก่พวกพี่น้องเอ้ยความดื้อของเพิ่น ความขี้ดื้อของเพิ่น มาแม่สิบอกกอไก่มา อืม กอไก่ กอไก่เหรอลูกมาอยู่ กอไก่ ขอไข่ ขอควาย งองัว มาไหมลูกมาไหมมาไหม สิไปใช้น่ะ ขาโต๊ะขาฮักได้จักหน่อย บ่ได้อ่านหนังสือชอบแม่ว่ะ โต๊ะสิฮักก่อน มียุงนี่ ยอยุง อันนี้อันนี้ยังนี่ดอเล็กทุจ้า ตอตา ทอถุง ลอรถบ่นี่ ทอถุง ทอถุง เออเพิ่นบอกว่าจักทูทูมันออกถุงนะ โต๊ะอันนี้มันมันพอดีกระเทินเพิ่นเนาะถามว่าเพิ่นนั่งลงไปมันก็นั่นพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นบ่ายขึ้นนั่ง ทูจ้า ใช้รถนะลูกใช้รถเด้ บอเบ้ กอไก่ขอไข่คอควายงองัวจอจอก สอเสือซอสร้างยอยุงดอเด็กตอตา ตอตุง ทอถุงเอาลูกสิเฮ็ดอีหยัง ใช้ปอปลาดิ ใช้ป่าลูก ปอปลา เบิ่งชื่อขาโต๊ะล่มนะฮะ มันสินับน้ำหนักเจ้าไรบ่โต๊ะนี่นะ นี่ปอปลา มาแม่มาตามแม่ ปอปลา เบิ่งเบิ่งมือมือนะนี่นี่นี่ปอปลา พอพึ่งพอพึ่ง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  อืมจังเอ้ นอนกเบากันเสนุกเลยเสนุกนะนอนกเบาอยู่ลูกนอนก นอนก เบาอยู่ นอนกก่อนเบาแม่เบาแม่นอนแม่บ่ต้องอายดอก บ่เป็นหนังสือได้อาย นอนก ตัวนี้ก่อนพอทุงนอนก บอแว่ปอปลาพอพึ่งพอผล พอภู พอไพ พอไพมอแมว ยอยา นี่แมวนี่นะแมวนี่นี่แมวนี่นี่ มอแมว มาอยู่ดอก อย่าเห็ดกว่าลูกหลานตกนะฮะ อีหลาไปนาบ่มือเศร้านี่ ใส่เห็ดเป็นยัง โอ้ยหายแท้ ใช่ อันไหนลูก นี่นักเรียนไปไปโรงเรียนเห็นบ่นักเรียนคุณครู ตกนะลูกเอ๋ย ดื้อขนาดเดียวไง สิไปใช้มันสิไปใช้มัน ไปใช้มัน อย่าไปดื้อเสื้อผ้าเอ้ยลูกหลานอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด มาพี่มาพี่ มาไว้ อย่าเฮ็ดของเอ้ยอย่าเฮ็ดของเอ้ย ใช่รถบึ้นๆนะ นี่รถบึ้นๆล้อรถ อันนับหนึ่งนับหนึ่งนี่นับหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบผมมีมีแต่เลขศูนย์ อีหลานับดูอีหลานับดูอีหลานับดู ไหน มึงมึงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงบ่ได้ฟังจักจุ๊บจุ๊บด้วยส่งจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายเห็นแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ได้ยินเสียงรถพ่อบุญมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อต่อจากนั้นไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ยพ่อบุญบอกว่าอาบน้ำแต่งตัวถ่าเด้อวะแต่งตัวถ่าก็ได้จักพักหนึ่งพี่น้องเนาะ ใช้ได้สิไปใช้โล พ่อบุญมาแล้วพ่อบุญมาหลับแล้ว พ่อบุญมาหลับแล้วไปไป ไป ไปย่างไปลูกไป ไป ไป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 หาพ่อไป
สบายดีเด้อ
ไปไปไป พ่อบุญชิลงมาอยู่จ้ะ
ไปเหรอ
แนวไหนลูกแนวไหนแนวไหนโอ้ก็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 ย่านบ่ได้ไปบ่นี่นะ ย่านบ่ได้ไปบ่
ไปเด้อ เมื่อใครอยากไปเด้อใครอยากไปนะมา
ดีใจบ่
หาลูกตามเด้อ โอ้ยย่านเด้อ
เปิดไพ่อยู่เปิดไพ่
โอ้โหม่วนรถ ไปเด้อ
มาหน่อยแม่
มาแล้วแม่แม่จะไม่ได้ไปได้มาแล้ว
กินได้ไหม ล็อกแล้วบ่เหอะนะอันนั้นนะค่ะ ล็อกบ่ ตรงเยี่ยมเป็นครัว
นอก
อีได้ไปใช้โลกนี่
ใช้บุกินไปบ่อน
ไป ดีใจดีใจดีใจเบิ่งเบิ่งคนดีใจเย่เย่เดี๋ยว โอ้ย
ดีใจแห้งว่าจะนะ มีเงินตัวมีตัวมีเงินบ่ตัวจังดีใจนะตัวไปนะ
อืม มีเงินบ่
โอ้ย
ถูก
เอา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 อย่าเบิ่มเบิ่ม
ยันกูบ้า
เออไปไปไปเอาไปไป
โอ้ย
สะเพิ่นเด้
โอ้ยถ่ายอาทิตย์กันเด้อ ดีใจวะลูกอ่ะ
ดืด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 
ดีใจแห้งบ่
วาสนาสิไปไสนี่น่ะ บ่
คือจ้าเนี่ยทำดีใจนะ
วาสนาสิไปไสลูก
มาละ
พัฒนาจะไปกี่รถติ้ง รู้นะว่าอะไรเนี่ย
มีจริงเด้อลูก
ในผักอะไรเนี่ย อาทิตย์อาบน้ำนะพ่ออาทิตย์ฮะ
โมเมนต์ของพ่อบุญชอบไหมจ๊ะ
บ่นะบ่สำคัญนะ
แม่เราเบิ่งสิ ในผักอันนี้
ผมมีสีออกสิพะ
ว่าออกได้ผักอันนี้นะ
ออกแต่ว่าบูติด
ผักกวางตุ้งหรอก ผักอันเฮาหนึ่งกินเลยจอย
อืม
ในมันครัว
มาชนะดีใจด้วยดีใจด้วย
ผักกาดคือเป็นอันนี้เนาะ ผักกาดเขียว
เย่เย่เย่ เฮ็ดได้เย่เย่นะ
เย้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 สิเหรอ
ทูจ้าแน่ลงทูจ้าอยู่ทูจ้าอยู่
เฮ้ยพี่
ถามมันจะเจือลูกมันไปบ่หรือว่ากะลาแม่มันบ่ไปยะวันบ่ไปจ้ะ
เฮ็ด
มันไปอาบน้ำอยู่ยัก
เฮ็ดเอ้ย
ว่าต้องอาบน้ำ
ใช่อ่ะ
ไอ้ติดถ่ายติดบ่ลูกบ่ ถ่ายติดบ่ ถ่ายติดไปขี่รถซิ่งบ่ เน่นพอบุญมาไปซ้ำจอดรถแล้ววะนี่
บ่เคยนะ
จอดรถแล้ว ยังทันเอาไปลูกละ ชมมึงในชมก่อน
เจ้ย ไหน
ที่ว่าไปน้ำแน่ว่ะแล้วบัดสมอยเลย เออไปไปว่ะ
ไหนใช่
น้องไปเมืองได้เลย จะ
เจ้ย
จะแบบตุ้มผ่ากระจูดอยู่จ้ะ
ใช่เลยนี่
ตุ้มผ่ากระจูดอยู่จักไอทิดนี่บอกว่า
อยู่ในห้องก็ได้เดิน
ฮะ
อยู่ในห้องเดียวอยู่ แม่ไปถามมันจะเจอไหม
ยังไปขอเงินน้ำแม่อยู่ยักแล้วกะ เนาะ นี่มาเลย เออเออถ่ายก่อน
คุณใจส่งขยาวมะนาวผู้ขึ้นทั้งพวก ขึ้นทั้งพุ่น
ตกตกได้หาน้องตกได้หรอ
ทุกช่างมันดอกไปเลย อ่ะอยู่น้ำ
<laughs>
ไปบัด
ไปเท่านี้ แม่อ้วนบ่ไปบ่
นำไปตำนา
อืม อืมบ่ให้อ้ายไปนำบ่
บ่เคยเห็นไปนำวะ
ฮะ บ่หรอก
ยังเคยเห็นอ้ายไปนำวะ
อีหยัง
เออจ้าอยู่นำ
ให้อ้ายไปนำแน่
อ้ายก็นั่งอยู่ไกลบ่
ให้อ้ายไปนำแน่อ้ายก็อยากไปดินคือกัน
ไปดินไปจิ้งวะ
อืม
จริง จริงเหรอ
เออนั่งอยู่ไผอยู่มันอยู่นะไอ้ติดนั่งอยู่บ่ไกลนะอีหลานนั่งอยู่บ่ไกลนะ ไม่ได้ว่าอยากไปแต่น้ำลาว
เราเล่นบ้าอยากไปนำดาวติ
ไอ้หลานอยากนั่ง
ยังนั่งใกล้อ้ายบ่ยังนั่งใกล้อ้ายบ่ ฮะ
บ่อยากใกล้อีกนี่ นั่งลงนะวะโดยหัวต่ำนะ เออได้ไรกับอาทิตย์ทิศมาหนาไม่เห็นเบิ่งนะ
มัน
เจ็ดเอาเอาหมวกออกนะครับ
มันบ่ หมวกออก
เอาหมวกออกแน่ <laughs> น้องน้องบ่จักว่าเป็นตัวได้นะ
อือ
มาอาทิตย์ได้
อืมจ๊ะบัดนี้ จ๊ะ
อืมได้อาทิตย์
อาทิตย์เดี๋ยวลูก
อืม
อาทิตย์คือซึ่งแท้
แมวไปน้ำเลยซึ่งบ่ อาทิตย์
แม่บ่ไปน้ำน่ะซึ่งบ่
แม่บอกเงินหายบ่
เอาให้อยู่
น่ะ
คือคือชึ่งแท้อย่าได้
อ่าตัวที่ซึ่งยังสามีเงินอยู่เว้ย
ส่งยาเลย
คือคือ คือ
ส่งงาน
คือสิให้แท้ติ
มันไม่เฮียง
กี่เดียดอีก เห็นบ่มีแฮง
<laughs>
บอ เขาเลยสายส่งเขา
ดึงสายส่งดิ
ไปสาพี่น้องเนาะ ไปก่อน
ไปหาเก็บเสื้อผ้าเขามัดเอว
มาพี่น้องเนาะไปบุญก็กลับมาแล้วโห
โอ้ย
<laughs> กลับมาเรียบร้อยโห วาสนาได้น้องใหม่แล้วบัดนี้ อ๋อวาสนามีน้องแล้วชื่อยังไงเจ้าหมูเล่งบ่นี่
กินมาเป็นซ้
มาแล้ว หา <laughs> ปุกกี้บ่นี่ ปุกกี้น้องวาสนาบ่นี่
ำกินกินกิน
น้องวาสนา เมื่อวานนี้ได้ปลาใหญ่เมื่อนี้ได้น้องบ่เมื่อนี้นะ น้องบ่ บุเล่งเหรอน้องบุเล่งนี่ฮะมากินแม่มนะคะกินแม่มนะคะ นี่กินแม่มแล้ว อืม มันกินแม่มแล้ว หมูเล่งกินแม่มแล้ว
กินมาเป็นห้องเจาะหูใหญ่เนาะ
มื้ออื่นอาบน้ำให้มัน อาบน้ำให้มันสะอาดสะอาด
เจาะหูใหญ่กันเลยเนาะ เจาะหูใหญ่กันเลย จะดูดได้ไหม
นี่ โอ้ยให้มันกินนะเดี๋ยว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 สาวไปเจาะกัน โอ้ยเดี๋ยวสาวเสียมาให้มันกินอยู่ลูก อันนี้อันนี้ละมาแล้วละมาแล้วละมาแล้ว อืมเพิ่นเพิ่นย่านมาบ่ได้กิน มาแล้วนะ
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเจาะหูแล้ว กิน
เออ <laughs> ไปแล้ว
ไปแล้ว
เพิ่นย่านมาบ่ได้กินได้ให้ปวก
มากินเจือด้วยนี่กะ
มันหนาวเอาอันกันตะกี้กันกระตัดแขนเสืออะไรให้มันนุ่งแต่เรียกมัน
มื้ออื่นก่อนเทศให้มัน หาก็เอามา
มันหนาว แล้วบอกว่า นอนแล้ว
งั้นมันกินแม่มนะ
แงมดูดจะแปะแปะแปะนะ มากินแมม มากินแมม เห็นบ่ลูกฮะป้อนบ่อยากป้อนมันบ่ มื้ออื่นก่อนจังป้อนน้องล่ะ
มื้ออื่นป้อนมันเด้อมันกินจังหน่อยมันก็นอนเลยนี่นะมันกินข้าวอิ่มเลย
มาสาวคุ้ม
เดินจะอาบน้ำให้มัน เห็นบ่มันกินนะ เห็นบ่ คือตัวกินบ่
ได้ขี่รถไฟเกือบครึ่งชั่วโมงยักสองคนกับน้องเพื่อน เห็นบ่ลูก เห็นบ่
มันหนาวเลยตัวบ่หนาวบ่
หนาวแล้วตุ้มผามันก่อนลงเด้อ ฮะฮะบื้นอาบน้ำมันจังปล่อยให้มันออกมาดิน
ว้า ว้าดีใจดีใจดีใจ อิ่มแล้วจะ เห็นบ่มันกินนะเป็นแต่เสียบเป็นแต่นัวซ้ำวะเลย เดือดเดือดเขา อิ่มแล้ว ผ้าถิ่มหมอผ้าถิ่มขนมมานั่นให้เราเลยกินตุ
เบิ่งหมุดจื้อซะ
ผ้าตุถิ่มตรงนี้ด้วยเนาะผ้าเนาะ ในก้อนบางอย่างนึง จะกิน เห็นกินด้วยค่ะเห็นด้วยค่ะ ยังหมดยังหมดอยากแล้วกินข้าวอิ่มเลย
เห็นบ่วะเห็นบ่ ฮะ
มันทำมันนอนเนี่ยมันอยากมันอยากนอนอ่ะ มันอยากนอนแล้ว
นอนแล้วลูกอะ
น้องมาตนา
พอเลยมา
น้องมา
จะแม่งจำพา
อ้ายมาที่เดินนะเนี่ย
มาเรื่องสิ
มาแล้ววัฒนา ห้องแม่น้องปุกกี้เหรอ ห้องน้องปุกกี้เหรอวะ ปุกกี้ปุกกี้
หมูเล้งจ้าหมูเล้ง ว่าอยู่วะ หมูเล้งหมูเล้งหมูเล้ง
ปุกกี้เหรอวะ ห้องน้องปุกกี้เหรอวะ อุ้ยกวดนมก็ยังเป็นตะแมงนะอ้าเฮีย ถึกท้องตัวน่ะ
มันตัดหูกวางหนึ่งมันอยู่
เออไงที่ไหนเลือกกิน
มันอิ่มเลยเลยฟ้ามันเนี่ยมันอยากนอนแล้ว
เอากินนะ
เฮ้าบาทนี่ไผก็เฮอมาน้อยบาทนี่ มาสนา
มันงามเนาะมันกับแพงเนาะ
มันอยากนอนแล้ว มันอยากนอนแล้วว่า ใช่ละ
ติ้วติ้วดิกันแรง
ใช่ละ
นอนแล้ว
น้องว่าได้
เอ้ยหลานอยากป้อนนมมันบ่
มันอิ่มนะลูก
อิ่มแล้วมื้ออื่นเช้าหลานอยากป้อนเด้อ
ว่าอย่างเมียตู้หรือว่าเธอใครตัวเด้อ
มันอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วลูกมันอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้ว มันสินอนแล้ว
อิ่มแล้ว พอแล้วลูกล่ะ
เออมามาให้มันกินเด้อ ให้มันกินเด้ออ่ะทำมันสิกิน
เฮ้ยผ้ากระดาษเปียกอยู่ใช่ไหม
กินเลย
หันบ่กินแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเลยลูก
อิ่ม มันอิ่มแล้ว มันอิ่มก็คงเห็นมันกินเนาะ
จะหน่อยวันนี้ก็อยากรู้ว่ามันเอาคนนมมันให้มากินด้วย
ปั่นกันกินด้วยจังเด้เนาะ อิ่มแล้ว
นมมันว่าอันอันนั้นยังยังอยู่เลยเนาะค่ะ
คือเข่าท้องเข่าชิดแรกยังอยู่ ยังเหลือน้อยนึงนะ
นมเอตเย็นนะ
เอ้ยกินข้าวไม่ได้
อืมยัง นมเอสเย็นยังอยู่อืมก็เข่า
ยังว่าเอตเย็นนะ
เข่าชิดแรกนะเฮามาส่งเป็นน้ำนุ่มให้มันกินเนาะ
อืม เออมามาเสียหายนี่
มันก็ใหญ่เติบผู้ดีท้องเลยยังเหลือหลายเติบอยู่ แต่หึงไม่ก็แต่วาสนาเปลี่ยนนุ่มเลย
เฮิงบ่เฮิงกะ ปีหนึ่งกับ สามเดือนสี่สามสี่เดือน
ตัวตึกหนาวเลยจักดิ
นี่กินข้าวบ่ เอ๊ะนี่จะเจอกูอ่ะ ปะไว้สิ
นอนเลยนะ มุง
มันนอนได้คันคันคันมันเห็นคนใช่
นอนแล้วให้เอาให้มันไปนอนนะลูกเด้อมันเด้อ
คันเห็นคนน่ะ
มื้ออื่นจังดิ่นน้ำมัน มันนอนเด้อ
ให้มันอาบน้ำสะอาดก่อนจังจังจังกอดมันเด้อ
มันบ่ครบหรอ
พระอันมันมียามันมีวัคซีนหมานำได้ สิบ่ให้มันกันเป็นบ่ให้มันเป็นบ่กัน นั่นนะ
มือหน้าจัดเลยเหรอ
กันเห็นเขาฉีดเนาะ กันบ่กันบ้าอหยังละ
กินจังมันนอนแพงเลย
บอกกินน้องกินน้องนอนแล้ว
เออเออมามานี่ตั้งให้มันใกล้ๆ
เอาพานติดแน่ท้องนะนะนักตีนว่า
เอามันบ่อยากแล้ว
นอนแล้วนอนแล้วนะ จะว่ามันอยากเรียกท้องอาปากให้มันกินได้
หาวนอนแล้ว
จนมันกระดูกเป็นได้ท้องเว้น
มันบ่เคยดูดแต่แบบนี้จักเทื่อเนาะมันจะดูดแต่นมแม่
เออให้เพิ่นจับในท้องเอ
เออ้เอาเอา
ย
อ้าหมอสนักนุ่มตายตลอดนะ
เออเอาเอาไปซะเอาไปซะ
น้องอยากกินก็ให้น้องกินนะแม่เดี๋ยวปากจะเจ็บอยู่
ตุ้ยตุ้ยเลย
มันนี่หนาวแห้งเลย เก้าองศา
มา
อันยาอันว่าอันอันฉีดกินกันหมดกันอีหยังกัน
อืม
มัดกันอันนั้นนะมี
เออท้องมันอยู่อันสีดในท้อง บ่ได้อันสีดมาเนาะ
มื้อจะเฮ็ดให้มันให้มันนอนซะมื้อนี้มันเมื่อยแล้วเนี่ยอยากนอนแล้ว
เมื่อยมันมารถมาแล้วมึงอะ
บ่จับลูกบ่จับท่านอาบน้ำแล้วไปล้างมือเด้อจับเด้อ ล้างมือไป มึงเนี่ยมันหัวแห้งนะมึงเนี่ยเจาะหูใหญ่มันออกจำผามันไหนเลย
อ่าเกี่ยวหันยังหลดทอง ตั้งก็ตั้งให้ตั้งห้า
ถิ่มแล้วละมือเกามั้ง
<laughs> ด้วยนุ่มได้เลยเจทองเนาะ <laughs> นมบูดให้มากินนี่
มันมาได้บูดเดี๋ยวพา
ไม่ได้บูดหรอ
ถองเอามือนี่เลย
นั่นเป็นหื่นมาแล้ว
ให้มันนอนเด้อก็ใส่มันนอนอยู่เด้อ เนาะ
อืม
เนาะให้มันนอนเนาะ
แถมนอนแล้วลูกเนาะ ป้าเฮากับป้าป้าไปนอนป้าเฮากะโอเคเนาะพี่น้องกับป้าจ่อยกับสิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าดูเงยค่ะมารับชมเนาะ
เออจับ
ไปพากันไปบุญกันหน่อยนึงพี่น้องไงมาแล้วเนาะ ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี
ไปไป
มาทูจ้ากันมาทูจ้าก่อนไหมมาทูจ้าก่อน เร็วๆ
พี่พี่นี่มามันนอนเลยนี่นะ
เห็นนะมาทูจ้าก่อนจ้างามๆก่อนไหม จ้าก่อนไหมไว้ลูกไว้ ไว้ บ่จ้าซ้ำไปแล้วปะลุง